ขอบคุณมากครับ
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ทำไมกันหนอทำไม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับครั้งที่3คืองี้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่ระบบ OBS หรือว่า YouTube นะครับ แต่ว่า ถ้าเผื่อรอบนี้มันยังหลุดอีกไกลปูแล้วนะครับ ยกยอดไปรอบหน้าเลยนะคือแบบ what the heck ท่านผู้เจริญได้เวลาอัพคอมแล้วเนี่ยก็รอโยมอีคเนียสส่งคอมมาให้อยู่เนี่ยนะฮะ <laughs> ขอรับบริจาคกันเลยทีเดียว ครั้งที่4นี้ไม่ควรครั้งที่4นี้ไม่ควร เอาเป็นว่า สวัสดีเพื่อนๆทุกครั้งทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้รอบที่3แล้วนะครับ เกิดอย่างขึ้นไม่รู้คือแบบตัว OBS ผมว่ามันน่าจะบั๊กไม่ที่ OBS ก็ตรง YouTube อะ หรือว่าพนักงาน YouTube เขาแบบลากลับบ้านหมดแล้วไม่มีคนดูแลระบบวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริงๆ คืออยู่ดีๆคล้ายๆกับว่าตัว ส่งสัญญาณของ Streamlabs อะไปที่ YouTube อะ มันไม่ยอมส่งข้อมูลไปอยู่ดีมันตัดการส่งข้อมูลอะแล้วมันก็เลยชึบเลยอะ ผมมาดูไลฟ์3พอดีโอเคครับเราต้องสู้กับ YouTube เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะถ้าสมมุติว่ารอบนี้มันหลุดไปอีกรอบนะครับไม่ต้องรอ stream ผมแล้วนะโอเคไหมไม่ต้องรอแล้วนะก็คือ ถ้าหลุดรอบนี้อีกกูไปแล้วโอเคนะ ไกลปูนะครับ โอเคก็มาครับ รอบที่3นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปลบไอ้ stream ก่อนหน้านี้ทิ้งแล้วกัน ตอนเช้ามีช่องหนึ่งผมดูก็เป็นแบบ คุณเซนเลยเล่นๆอยู่ดีๆตัดใช่ไหมถ้าตัดอีกมาดูเล่นเกมอะได้ ถ้าตัดอีกไกลปูแล้วไม่อยู่แล้ว อย่าลืมแชร์ในดิสนะครับเอ๊ะผมแชร์หรือยังวะเหมือนจะแชร์แล้วนะ แชร์แล้วครับแชร์แล้วครับโอ้โหมันขึ้นมา3อันเลย what the heck มากเลย จรนเป็นของคุณเจมแกเป็นแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาไวอ่ะของผมนี้คือเป็นแล้วพอเป็นปุ๊บมันตัดออกเลยมันแบบ พอเป็นแล้วมันแบบคล้ายๆกับมันไม่ส่งข้อมูลพอมันไม่ส่งข้อมูลประมาณระยะเวลาหนึ่งประมาณสัก30วิหรือ1นาทีอ่ะก็คือ stream จะดับไปเลยเว้ย สุดๆปีใหม่ขยันจัง stream 3รอบต่อวัน very good ครับผม เดี๋ยวเรียบร้อยอย่าบอกนะว่ามันหมุนอีกรอบหนึ่งแล้วฮัลโหลใช่เหรอวะ เอาจริงป่ะเนี่ยมันหมุนอีกรอบแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหลเพื่อนๆมันหมุนไหม ตอนนี้ยังอยู่ไหม ฮัลโหล โอเคโอ้ อย่าเพิ่งหายไปไหนอย่าเพิ่งจากฉันไปเกือบยังเนี่ยโอเคครับ มา อีกรอบหนึ่งเพื่อนๆถ้าเผื่อว่ารอบนี้มันตัดอีกรอบนะก็คือเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยนะโอเคไหม แค่มันกระตุกโอเคแค่มันกระตุกเฉยๆโอเคครับมางั้นเรารีบไปจัดการสังฆกรรมของเราดีกว่าครับผมก่อนที่มันจะตัดกูอีกรอบนะฮะ มาครับเหลืออีก200จี้อันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นใน ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่าแต่เปลี่ยนมาเล่นใน LD Player แล้วตะกี้เล่นในตัว Stove นะครับตัว PC Client Take 3 Action มา ลุยกันต่อนี่ยังเปิดจี้ดาวที่เขาแจกฟรีไม่หมดเลยเนี่ยมาลุยกันครับผมอีก40โลเท่านั้น YouTube บอกเร็วๆดิไปต่อไปต่อละมา เอ้ยมา อยากได้ตัว AF ไม่ได้ต้องการเท่าไหร่แต่ถ้าได้ซิกเกิดไซก็โอเค แต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้ตัวละครมากกว่าจะเอาไปอัพแผน แต่ตะกี้ก็ได้ตัวละครไป3ตัวแล้วรอบนี้อาจจะเป็น AF ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน เซนกอบอฮู้ ได้อะไร รอลุ้นรอลุ้นจะได้อะไร ได้เป็นการ์ดเหรอ ใช่ซิกเกอร์ไซ <gasps> จะดีใจแต่ต้อง <laughs> โอ้ยตายตายตายสำลักน้ำลาย ตัวใหม่น้องที่อัญเชิญหมาเก่งไหมครับที่ใช้สร้อยแดงนะครับ ก็ จะลองใช้งานอยู่ครับ เนี่ยรอเปิดได้อยู่ครับ ยินดีด้วยเยี่ย GM อะไรสวัสดีคุณบุรณันท์ด้วยครับมาซิกเกอร์ไซไปต่อครับอีก30โล เอ้ยไอโอ้โหจัดไปต่อเนื่องต่อเนื่อง เก่งใช่ไหมฮะสรุปโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่นะครับ ซิกเกอร์ไซอีกสักใบก็ได้นะเอาจริง ซิกเกอร์ไซอีกสักใบก็ได้นะไม่ว่ากัน สรุปเก่งใช่ไหมฮะคุณซีเรียส ผมยังไม่ได้น้องเหรอครับอ๋อก็ค่อยๆเปิดไปครับผมหรือรอดูรีวิวรอดู test ก่อนก็ได้ครับผมแล้วค่อยตัดสินใจ ธนูอิซิเลียไหมโอ้กามอะไรวะสี่ดาวเหรอวะอุตส่าห์เป็นธนู หรือว่าตรงนี้ ซิกเกอร์ไซ โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เก่งนะแต่ไม่ถึงขนาดจำเป็นต้องมีเหรอคุณป้าป้าอ๋อ อู้ อู้ เหลืออีก20โลจัดไป เกินไป <laughs> ประมาณยุนฮาเก่งแต่ไม่มีก็ได้เหรอครับอ๋อประมาณยุนฮาแสงนะเอ้ยไม่ใช่ยุนฮาประมาณยุนฮามืดเนาะ โอเค ใบอื่นมีตั้งเยอะแหม <laughs> 1ใน7 1ใน7และโลสุดท้ายของจี้ฟรีนะครับในวันนี้ จะไป โอ้รอบสุดท้ายฟ้าเลย นี่ที่หลุดบ่อยๆแอบไปคีย์ข้อมูลโค้ด F ซิกเกิดบออาย <laughs> ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างนายจริงๆเลยนะจับกลางคุง <laughs> โอเคครับ มันจะมีเบลล่างอื่นมาเพิ่มไหมวะเนี่ย คุณเซนบอกผมเป็นพนักงานสมายเกต <laughs> นี่พวกนายรู้ตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ บ้าจริง โอเคครับ ผมเห็นสร้อยคุณต้องรียับยับอีกละสินะ ตอนอากิเข้าใช่ครับต้องรียับยับอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะพอหรือเปล่าด้วยจีไอเพชรมีแค่นี้อาจจะไม่พอก็ได้ อ่ะ โอเคครับผมไปต่อไปนะครับจี้ดาวหมดแล้วต่อไปแสงมืดครับผม
バイタルチェックね。
เอามาก่อน300จี้นะครับโดยที่อันนี้เนี่ย
なさい。
คาดหวังตัว4ดาวที่ยังไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมขาดอยู่เนี่ยมันจะมี
すべてを捧げろ。
2ตัวที่เป็น4ดาวแสงมืดนะครับ ก็คือ ฮะ อ่ะก็จะมี ตามนี้เลยนะครับจะมีโรสแสงจะมีซูรินมืดนะครับ2ตัวนะครับที่ เป็นสีดาวแสงมืดที่ยังไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เปิดตอนตู้ mythic ที่นางมานะครับก็ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่เปิดเอา300ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาแค่300ไปก่อนนะฮะมา งั้นก็ปา let's go แต่ว่าเอาจริงๆถ้าจะแจ็คพอตแตกจริงๆอะนะก็5ดาวแสงมืดออกแล้วออกมาเป็นเดียนเลยก็จะดีมากเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องเราจะได้เก็บจี้ mythic ไว้ดูตู้ต่อไปนะครับ ว่าแต่ว่าเดียนเข้าหรือยังวะเนี่ย นี่ไง Shepherd of the Dark เดียนนะครับ 0.04%
あなた
ขาดไอ้น็อตเปิดได้บอกผมด้วยนะครับครับ <laughs> ถ้าเปิดได้นะโอ้โหแต่ตัวสีดาวก็เยอะไม่รู้จะคาดหวังได้หรือเปล่า
この瞬間決して忘れられないでしょう。
ตัวที่เราต้องการนะครับ2ในไม่รู้ตั้งกี่ตัวเนี่ยดูดิโคตรเยอะเลย
愚か者ども、
โอเคครับงั้นเราจะมาถลุงจี้แสงมืดกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา
共存などできるものか。
ไป ลุยกันเลยละกัน ไม่รู้ว่ามีคนกลับมาแค่ไหนแล้วอ่ะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันอีกสักรอบนะครับขออภัยด้วย
その時間に閉じ込めて。
รอบนี้ยังไม่หลุดใช่ไหมยังไม่หมุนนะ ไม่หลุดนะเว้ยถ้าหลุดมาคือโคตรโกรธอ่ะ โอเคครับงั้นก็มาครับเริ่มกันเลยครับผม300จี้แสงมืด โลที่1ครับ ลุงชาวมืดจ้องจะขี่ยานมาหาคุณอยู่อย่าเลย ลุงปล่อยผมไปเถอะ ผมอยากไปเจอเด็กเลี้ยงแกะนะครับผู้นำทางฝูงแกะ เดี๋ยวนะ เราจะมีโอกาสเปิด 4-5 ดาวนี้ได้3รอบนะเพราะว่า100จี้แสงมืดก็คือได้อันนี้1รอบเนาะการันตี 4-5 ดาว ก็จะได้การันตี 4-5 ดาว3รอบนะครับรอบนี้ไปลุยกันต่อโลด
どうせ。
ไอเชียพูดถึงลุงชาวตะกี้ลุงชาวมาอัดหน้าเลยโอ้แสงฟ้า ว่าแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกของตู้นี้ 30% มั้งถ้าจำไม่ผิด 30% ในการออกแสงม่วงเนาะ 2.5% ในการออกตัว5ดาวโอเค ไปต่อ ป้าพอไป ทำไมต้องเป็นหน้าลุงชาโอ้ เราคาดหวังรูปปั้นอะไรนะเอ้ยโซวิเวอร์ปะ โรสแถงอะโซวิเวอร์ปะ โอ้ย เอ้โรสแสงกับซูรินแสงเอ้ยซูรินมืดมันเดี๋ยวมันต้องเป็นรูปปั้นอะไรวะขอโทษนะขอดูใหม่อีกรอบมันต้องเป็นรูปปั้นอะไรนะ ผมจำไม่ได้ โอเค นักเวทกับโซวิเวอร์โรสแสงโซวิเวอร์ ซูรินแสง เอ้ยซูรินมืดเป็น นักเวทเนาะโอเค mage กับโซวิเวอร์ที่เราต้องการ เตียนมืดก็เป็นโซวิเวอร์เหมือนกัน เอ้ยเป็น mage เหมือนกัน โอเค ไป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  โจรกับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ละ
無意味。
ไปสวัสดีคุณแซคด้วยนะ สวัสดีอีกรอบ take 3ครับผม ครั้งที่4นี้ไม่ควร ไปลุยกันต่อครับผม go mage กับพระ มา mage กับพระ mage กับพระลุ้นรูปปั้นก่อน ไอเชี่ยโจรมาอย่างนี้จบเลย โคลี่นะครับ โคลี่มืด ตัวโปรดคุณยูเลย ตัวนี้คุณยูแกชอบใช้มากแต่ก่อน ไปต่อครับ เมื่อไหร่จะ1136ไม่ครับ mage กับมอง โอ้อ๋อแต่ว่าเป็นโจรน่ะ ซูลินแสง เฮ้ย เราจะเอาซูลินมืด ไม่เอาซูลินแสงแล้ว มาต่อเนื่อง Come on come on baby come on man ทาเลียนะครับผม ต่อ โอ้วันด้าม็อบซีแมฟ อุ้ย ทาเลียอีกแล้วเหรอวะ อะไรวะ ออกบ่อยจัง ขอรูปปั้น ขอสีม่วง ขอโซวิเวอร์ ไม่ก็ mage จะได้ลุ้น มา รถ ไอ้เชี่ยอากาเทส <laughs> อากาเทสกับแองจีมาสองแล้วอะอากาเทสมืด โอ้ย ต่อครับ สีฟ้า ไหนนะครับโอเค อาโรเวล ไป ผ่านไป ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มันกลับ
するべきことをする。
มาได้
理解や納得を得たい仲ではありません。
มันกลับมาได้ เป็นแบบของคุณเจมอ๋อพอเราเปิด stream แบบ คุณเจมมันไม่ตัดเองเว้ย
彼女に懇願してみなさい。
มันกลับมา อยู่เพื่อนๆมันกลับมาอยู่ไปต่อครับต่อก่อนที่จะตัดแม่งต่อ
心臓を
ไปต่อ เกือบหลับ มา ต่อเนื่อง ไอเชี่ยเอ้ย ชุบทีมีใบใช่แล้ว ใช่อาสวัสดีคุณเจมส์ด้วยนะครับมาแสงม่วงมาต่อ